สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อ ครับ ก็มีแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขครับ เป็นชุดของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ ลาวพัฒนาครับ เพิ่นได้ส่งมาแต่ต่องวดพุ้นล่ะครับ แต่โดนแล้วเนาะครับเนาะ ครับ งวดวันศุกร์ก็เพิ่นก็คำนวณเลยครับ ครับ ส่งมาให้มื้อวันเสาร์ครับ มื้อวันเสาร์ก็เป็นเลขของรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ลงให้ FC เบิ่งครับ ครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสแล้วครับ มีโอกาสเนาะครับเนาะ โอกาสว่างๆก็สิได้ลงให้ FC เบิ่งแหละครับ สำหรับตัวเลขครับ เป็นชุดของลาวพัฒนานะครับเด้อครับ สำหรับผู้ใดมักลาวพัฒนาครับ ครับ สำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงเด้อครับเด้อครับ พิจารณาเบิ่งครับ สำหรับผู้มักผู้ขัดก็ผ่านแหละครับ อันนี้ก็ทางช่องก็บ่แนะนำให้เล่นการพนันแหละครับ ครับ การพนันก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะ ครับ ครับ อันนี้เป็นชุดของลาวเด้อครับเด้อครับ ลาวงวดวันที่ 31 ล่ะครับ วันศุกร์เนาะครับเนาะ ครับ วันศุกร์ที่ 31 ครับ สำหรับตัวเลขของเจ๊ใหญ่ครับ เจ๊ใหญ่เพิ่นก็ส่งมาครับ ก็สำหรับเลขรูดของเพิ่นครับ สำหรับเลขงวดที่แล้วที่ออกนะครับเนาะ ครับ เลขที่ออกก็มี เลขที่ออกก็ 3 3 แล้วก็ 0 3 ครับ เลขสองตัวก็ 3 3 ครับ ปากกาก็หมดแล้วเนาะครับเนาะ ครับ เอาใหม่ก็ได้ครับ สำหรับตัวเลขของเจ๊ใหญ่เมืองทองก็มาในชุดแบบเก่าแหละครับ ครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อ ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ชุดต่องวดเลยครับ เพิ่นว่าจั่งบ่คือหมู่เนาะครับเนาะ ครับ ครับ เป็นเลขของเพิ่น เป็นสูตรคำนวณของเพิ่นครับ สำหรับเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ ครับ ของเพิ่นก็ดีทุกอย่างแหละครับ บ่ว่าลาวว่าไทยเนาะครับเนาะ ครับ ของเพิ่นก็มาดีทุกอย่างแหละครับ ครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ก็เพิ่นให้ไปรูดที่ 9 กับ 3 แหละครับ ก็เลขเบิ้ลของเพิ่นก็ 33 แหละครับ 33 กับ 99 เนาะครับเนาะ ครับ จับคู่มาก็ 32 34 ครับ 39 แหละครับ 92 94 97 แหละครับ ครับ อันนี้เป็นชุด อันนี้เป็นเลขชุดของเพิ่นครับ ชุดงวดที่แล้วครับ 2 3 4 ครับ สำหรับเลขตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ ครับ 30 329 ครับ ก็เข้าเลขเบิ้ลของเพิ่นแหละครับ เบิ้ลมางามเนาะครับเนาะ ครับ เลขเบิ้ลครับ แต่ว่าบ่ได้กลมให้ เพิ่นเน้นไปที่ 9 ครับ 94 ครับ 39 94 ครับ 99 ครับ แต่ว่าเลข 3 ก็อยู่ในตัวของเพิ่นแหละครับ ในสูตรของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ในสูตรคำนวณของเพิ่นครับ ครับ เข้ามาเบิ่งตัวเลขนะครับ บาดนี้ครับ สำหรับตัวเลขเด้อครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขครับ งวดวันที่ 3 แล้วครับ วันจันทร์ที่ 3 แล้วครับเนาะ เป็นชุดของวันจันทร์ที่ 3 เด้อครับเด้อครับ เป็นลาวพัฒนาครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขงามๆ นะครับเนาะ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับ ก็คือสิโชคสิหมานอยู่ครับ งวดที่แล้วครับ ของเพิ่นก็ 9 กับ 3 ก็มาครับ ชุดนี้เพิ่นว่ามาอีกคือเก่าครับ ครับ ติดตามไว้เด้อครับเด้อครับ สำหรับเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เป็นลาวนะครับเนาะ ลาวพัฒนา วันที่ 3 แล้วครับ 3 มิถุนาเนาะครับเนาะ ครับ มิถุนายน ครับ เจ๊ใหญ่ครับ ชุดนี้เพิ่นรูดไปที่ 5 กับ 7 แหละครับ 5 กับ 7 เด้อครับเด้อครับ 5 กับ 7 ครับ สำหรับชุดนี้ครับ ชุดนี้ของเพิ่น 5 กับ 7 เพิ่นให้ไป 5 ที่ 7 เลขสี่ตัวครับ เลขวินของเพิ่น เพิ่นก็ให้มาครับ ชุดนี้ครับ เพิ่นให้มา 85 75 85 75 เนาะครับเนาะ ครับ 8 5 7 7 5 ครับ เอาไปวินนะครับเด้อ เอาไปวินไปรูดเบิ่งครับ ครับ สำหรับตัวเลขครับ สี่ตัวครับ เลขสี่ตัวครับ เลขเบิ้ลของเพิ่นก็ให้คือเก่าล่ะครับ เพิ่นจับมาคือเก่า 55 เนาะครับเนาะ 55 กับ 77 ก็บ่หลุดเด้อครับเด้อครับ อย่าลืมครับ สำหรับเลขเบิ้ลมันเริ่มมาแล้วครับ เพิ่นว่า ครับ จับคู่ครับ มีหกคู่ครับ สำหรับเลขจับคู่ครับ มี 51 51 51 58 57 ครับ 58 57 ครับ 57 ครับ 7 ครับ ที่นี่ครับ 7 7 72 เพิ่นให้ไป 72 ครับ 72 78 แล้วก็ 71 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับเด้อครับ 71 ครับ นี่เป็นเลขลาวพัฒนาครับ กะมาเบิ่งเลขสามตัวครับ เลขสามตัวที่นี่ เลขสามตัวเพิ่นงามอยู่ครับ มางามแล้วครับเนาะ 57 5 575 185 ครับ ครับ นี่เป็นชุดของเจ๊ใหญ่ครับ มาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับ กลมไปที่ 57 ครับ 57 นะครับเด้อครับ 57 7 78 สองกลุ่มครับ ก็อย่าลืมเลขเบิ้ลนะครับเด้อ เพิ่นเบิ้ลมาให้อยู่ครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ กลุ่มเด่นไปที่ 5 แล้วครับ เด่นเด้อครับเด้อ ตัวนี้ครับ เพิ่นเด่นให้ครับ เป็นลาวครับ ลาวพัฒนาวันที่ 3 ครับ 575 ครับ สำหรับตัวเลขเพิ่นให้ครับ อันนี้ชุดของเจ๊ใหญ่ครับ เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับ ครับ นี่ครับ สำหรับต่องวดครับ รัฐบาลก็ยังบ่ทันได้มาหรอกครับเนาะ ครับ เอาเบิ่งลาวไปครับ เบิ่งลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่ง เอาไปพิจารณาเบิ่ง สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อ ครับ ผู้ขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ครับ บ่ได้ว่ากันครับ สำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงครับ ผู้ละบาท 2 บาท พอได้ค่าข้าวต้มขนมไปจั่งซั้นล่ะครับ พอได้ค่าปลาทูเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับตัวเลขเจ๊ใหญ่ครับ มื้ออื่นเนาะครับเนาะ มื้ออื่นวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 3 ก็รูดไปที่ 5 แล้วครับ เด่น 5 เด้อครับเด้อครับ ครับ เลขเป๋าของเพิ่นก็อย่าลืมครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็เป๋าเข้า 33 เต็มๆ แล้วครับเนาะ ครับ 33 มาครับ 33 8575 ครับ สำหรับเลขวินครับ เลขวินเพิ่นครับ เอาไปวินนะครับ ครับ 8575 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็มี 51 58 57 72 78 71 แหละครับ เลขสามตัวก็มี 575 185 เนาะครับเนาะ ครับ เอาไปโชคไปหมานเด้อครับเด้อ มื้ออื่นครับ ครับ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ หนึ่งไลค์ก็มีความหมายเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขครับ สำหรับทางช่องก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วครับ ที่กดไลค์ให้เนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ